TawanReview สวัสดีครับ มีเพื่อนๆถามมานะครับว่าอยากจะให้ลองลงชุดไฟแบบ งบประหยัดประหยัดนะครับ กับตัวปีกบิน ขนาด เท่าไหร่ดี แล้วต้องใช้ชุดไฟอะไรดีนะครับ วันนี้เลยทดลองทำนะครับ นะครับก็คือตัวขนาดไซส์กว้าง หนึ่ง เมตรนะครับ ชุดไฟมาดูกัน ใช้ตัวแบตเตอรี่ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ สาม เซลล์ แล้วก็ตัวมอเตอร์เนี่ย ใช้มอเตอร์ลูกที่บินเครื่องบินเทรนเนอร์เลยนะครับ ก็คือ สองสองหนึ่งสอง พันสี่ร้อย เค วี ใช้ใบ แปดศูนย์หกศูนย์ ธรรมดานี่เลยนะครับ แล้วก็ speed เนี่ยใช้ของ Hobby Wing ห้าสิบ แอมป์ servo เป็น servo เฟืองเหล็กนะครับ เพราะว่ายังไงซะปีกบินเนี่ยควรจะใช้เฟืองเหล็กจะดีกว่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าชุดแบบนี้เนี่ยง่ายๆจะบินได้ไหม เอาละครับ ได้เวลาทดสอบ บินขึ้นไปแล้ว ใช้ได้นะครับ ก็แรงผลักมีอยู่นะครับ ไม่ ไม่รู้สึกถึงว่ามันแรงจัด แต่ว่าก็บินเกาะอากาศได้อยู่ ก็ลองบินเลี้ยวเป็นวงกลม กว้างๆดูก่อนนะครับ ทดสอบดู ใช้ได้นะฮะ ลองบินตีลังกา rolling นิดหน่อยนะครับ rolling รู้สึกว่าแรงยังไม่ค่อยพอนะครับ อันนี้ลองเลี้ยวเป็นวงกลมเสร็จเดี๋ยวตัดเข้าวงเป็นเลขแปดเลยนะครับ ก็ใช้ได้อยู่ ที่เดี๋ยวจะลองบินเบาๆนะครับ เหมือนว่าเครื่องจะตกแล้วก็จะลองเร่งขึ้น ท่าหนีตาย ใช้ได้ครับ ใช้ได้ ก็อย่างนี้เพื่อนๆจะเรียกกันว่าบินตุยๆนะครับ คือบินเอาสบายอารมณ์เหมือนเวลาเราบินเทรนเนอร์ ก็เป็นชุดไฟที่เป็นชุดไฟประหยัดสามารถย้ายจากเครื่องบินเทรนเนอร์มาเล่นได้เลยนะครับ ถ้าใคร อยากจะลองปีกบินที่ไม่ต้องลงทุนเยอะก็อันเนี้ยใช้ได้ครับ flight เมื่อสักครู่ก็ห่างหายไปหลายเดือนนะครับ ทีนี้ flight ที่สองก็พี่การนะครับ ช่อง อาร์ ซี ดี วาย มาช่วยถ่ายนะครับ แล้วก็ช่วยพากย์ให้ด้วย ต้องขอขอบคุณพี่การช่อง อาร์ ซี ดี วาย แล้วก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe ช่อง อาร์ ซี ดี วาย ให้ด้วยนะครับ มาดูกันครับ
พร้อม สังเกตได้ว่าพี่แกเล่นช่ำชองมากนะครับก็ขึ้นแบบง่ายๆเลย ถ้าใครไม่เคยเล่นหรือว่าใครเคยเล่นก็จะรู้นะครับว่าปีกบิน มันจะ อ่าขึ้นยากนิดนึง แต่เมื่อกี้แกขึ้นแบบง่ายๆเลย สรุปแล้วมันไม่มีอะไรยากไปกว่า การฝึกหัดนะครับ ฝึกบ่อยๆเล่นบ่อยๆก็เดี๋ยวง่ายไปเอง อ่ะ แกบินมานานแล้วเดี๋ยวให้แกลงเลยลงแบบสวยๆอ่ะลงแบบสวยๆหน่อยครับ
ก็สวยไหมนี่
อ่า
ไม่ได้บินมาตั้งหลายเดือนแล้วนี่
ลองดูครับลองดูครับ ยังไงก็สวยโด พี่ TawanReview ซะอย่าง <laughs> โอ้ล่อนล่อนมาแบบสวยงามมาก เครื่องบินบินเนียนครับ โอ้โห สวยงามครับผม มีอะไรจะกล่าวหน่อยไหมครับ จาก TawanReview นะครับ
ก็สำหรับคนที่อยากจะลองปีกบินนะครับแนะนำให้เริ่มต้นที่ปีกหนึ่งเมตรแล้วก็ใส่ชุดไฟเล็กๆแบบนี้ก็ประหยัดดีแล้วก็สามารถย้ายจากเครื่องบินเทรนเนอร์ที่เราเล่นเนี่ยเอามาใช้ได้เลยครับ
สายฝึกบินนะครับถ้าสายโหดไม่แนะนำหรอกครับชุดไฟชุดนี้ไม่ไม่ไม่ทันใจ
สายสายโหดต้องการ อาร์ ซี
อาร์ ซี ดี ไอ วาย ครับ
ดี ไอ วาย ครับที่สายโหดครับโอเคขอบคุณครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับก็ขอขอบคุณพี่ประทีปนะครับแห่งสนามบินเล็กบ้านครัวจังหวัดสระบุรีที่เอื้อเฟื้อถ่ายคลิป ชุดแรกให้ด้วย วันนี้ไปก่อนแล้วครับอย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนบินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ